สวัสดีค่ะ ช่องตาทอมยายมา มื้อนี้เฮาอยู่หน้าห้างเดอะมอลล์โคราช มื้อนี้สิพามาเที่ยวเดอะมอลล์โคราช ตาทอมมาเบิ่งหนัง ก็จะถือโอกาสพาชมเที่ยวห้างนำเนาะ นี่คือสะพานลอยหน้าห้าง ตาทอมนั่งรอห้างยังบ่เปิดพี่น้อง นั่งรอก่อน ด้านหน้าก็จะมีแท็กซี่ มีตุกๆ รับจ้างรออยู่ นี่คือด้านหน้า ไปเที่ยวชมข้างในกัน ว่ามีอิหยังมั่งเนาะ โซนขายรองเท้าหลายหลาย มีแต่งามๆ เดี๋ยวสิพาย่างไปเบิ่งรอบๆเนาะ ย่างไปเรื่อยๆ เบิ่งเรื่อยๆ ว่าเขามีอิหยังขายแหน่ โซนสีฟ้าๆนั่นขายนาฬิกา ขายนาฬิกาตรงนี้ เสื้อผ้า มีแต่สวยๆงามๆทั้งนั้น ฝั่งพู้นจะเป็นร้านทอง ชุดทำงาน กระโปรง ชุดนักเรียนนักศึกษา รองเท้า กระเป๋า หนัง ย่างเบิ่งไปเรื่อยๆเนาะ สีสันสดใส เจริญหูเจริญตา เสื้อผ้าร้านนี้จะเป็นเสื้อกันหนาวส่วนมาก ราคาถูก ของในห้างทุกมื้อนี้ก็ราคาถูกพี่น้อง เซลล์ลดราคากันหลาย สีสัน ห้างเดอะมอลล์โคราช ส่วนมากก็จะมานี่แหละ เบิ่งไปเรื่อยๆ ร้านค้าร้านขาย หลายหลาย ลดราคากันทั้งนั้น กว้างพี่น้องกว้างกว้าง บอกตรงๆเลยคือย่างบ่หมดดอก โซนนี้จะเป็นโซนเครื่องสำอาง โซนความสวยความงาม มีทุกอย่าง ย่างไปเรื่อยๆ เบิ่งไปเรื่อยๆเนาะ เป็นอาหารตา มีแต่งามๆ สวยๆ ทั้งนั้น พาทุกคนมาชมห้าง ห้างเดอะมอลล์โคราช เสื้อผ้าสวยๆ เบิ่งไปเรื่อยๆ มีหลากหลายสไตล์ ทั้งของวัยรุ่นของผู้ใหญ่ ชุดทำงาน ย่างบ่หมดดอกพี่น้อง ย่างวนไปเวียนมา วิน มีสามชั้นกับชั้นใต้ดิน เป็นสี่ชั้น ย่างบ่หมด เอาเป็นว่าพาเบิ่งเท่าที่เบิ่งได้เนาะ เบิ่งไปเรื่อยๆ อยากพาชมหมดนั่นแหละ แต่ย่างบ่ไหว ไว้บ่เอื้ออำนวยพี่น้องเอ้ย ต้องเข้าใจเด้อ มันมีเยอะ หลายชั้นหลายแผนก มีแต่งามๆ เสื้อผ้าหลาย โซนเสื้อผ้าหลายหลาย มีทุกรูปแบบ มีทุกสไตล์ ไปเรื่อยๆ พาย่างเบิ่งจักหน่อยเนาะ โซนร้านอาหาร ฟาสต์ฟู้ด กว้างหลายพี่น้อง มีหลายโซน พาไปเบิ่งบ่หมดดอก โซนนี้โซนธรรมชาติ มีน้ำตก สดชื่น ชั้นล่างจะเป็นโซนศูนย์อาหาร ย่างเบิ่งไปเรื่อยๆ ห้องสีฟ้านั่นจะเป็นกาชาดพี่น้อง รับบริจาคเลือดบริจาคร่างกาย นี่โซนกีฬา โซนออกกำลังกาย มีอุปกรณ์กีฬา มีอุปกรณ์การออกกำลังกาย เพียบ มีทุกอย่างพี่น้อง เบิ่งชมไปเรื่อยๆ ย่างบ่หมด ความกว้างของเขานะ โซนเสื้อผ้า ตุ๊กตุนตุ๊กตา มีแต่ตาฮักตาฮักทั้งนั้นเลยพี่น้อง ตาฮักตะมุตะมิ อุอุอิอิ หลายหลาย เจริญหูเจริญตามีแต่สิ่งสวยๆงามๆ โซนนี้จะเป็นโซนของใช้ในครัว ของใช้ในครัวเรือน แก้วจาน กระทะ หม้อไห โอ้ บ่มีไห หม้อ ถ้วยชาม ช้อน โซนห้องนอน ที่นอนผ้าปูผ้าห่ม หมอน มุ้ง นี่ก็โซนครัวเรือนในครัว อุปกรณ์ที่ใช้ในครัวเรือน หลายหลาย พู้นล่ะ ตุ๊กตา โซนซูเปอร์มาร์เก็ตพี่น้อง ละลานตา ป๊าด หลายคักหลายแน่ แนวขายเขา หลายกระดักกระดอกกระเดี้ย จักอิหยังเป็นอิหยัง นี่ย่างบ่หมดเด้อนี่ ซูเปอร์มาร์เก็ตใหญ่มาก ของก็เยอะ หลายหลาย ย่างขาลากเข้าไป ย่างหาของอะ สิเอาแบบใด มีหมด โซนผลไม้ มีแต่เป็นตากินทั้งนั้นเลย จัดได้สวยงามมาก เบิ่งดูเป็นตากิน เป็นตากิน มาเด้อเดอะมอลล์โคราช เบิ่งสีสันอาหาร แอปเปิลเขียวแดงเหลือง มีทุกอย่าง ผลไม้มีทุกชนิด กล้วยดูเป็นตากินตากิน ส่วนของหวาน พวกเค้กพวกอิหยังดู มีแต่แนวเป็นตาแซ่บพี่น้องเอ้ย
ห้าร้อยค่ะ
ร้อยหนึ่งคะ
ห้าร้อย
เอากี่ใบคะ
เอา เอาสองใบ
ไม่ทำงานใช้หนี้เขาได้
Two hundred fifty each.
ย่างเมื่อยย่างล้าแล้วเราก็มาหาแนวกินพี่น้อง หลายคนอาจจะสงสัยว่าตาทอมสะพายอิหยังสองข้างเพิ่นน่ะ สิมีสองกระเป๋า กระเป๋าหนึ่งก็เป็นกระเป๋าใส่อาหาร ใส่แนวกินพี่น้อง อีกกระเป๋าหนึ่งค่อยเป็นกระเป๋าที่ใส่กระเป๋าตังใส่หนังสือ
ข้าวคลุกกะปิ
เออกิน
ข้าวคลุกกะปิ
Yeah.
Oh, big soup.
I want to eat it.
What do you want to eat?
Hmm? Did I buy this? โอ้ย Did โอ้ย Did look yummy too. Maybe
What is it?
uh food of uh from south of Thailand. Or maybe I buy this too. Huh?
Okay, we'll try try to the south of Thailand.
โอเคข้าวข้าวยำด้วยนะคะข้าวยำด้วย
เพิ่นมีน้ำซุปให้นำเบิ่งข้าวคลุกกะปิ เป็นตากินบ่
เอาผัดไทยนะคะ
สั่งผัดไทยให้ตาทอมนำพี่น้อง จานเดียวบ่อิ่มดอก
ผลไม้รวมปั่นสองแก้ว สอง ไม่เอาหวานมากนะ
จานแรกกินข้าวยำ จานที่สองกินผัดไทยพี่น้อง กินจานเดียวแกบ่อิ่มดอก เลยสั่งให้สองจานแซ่บคักเรียบร้อย กินช้างก็บ่เหลือ กินเสือก็บ่ยัง ก็ประมาณนี้ละพี่น้อง ฝากกดติดตาม กด Subscribe กดไลค์ กดแชร์ให้ช่องตาทอมยายมานำเด้อค่ะ เจอกันคลิปหน้า สวัสดีค่ะ